สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่านะครับ ซึ่ง line up ในวันนี้นะครับ จะมาจากอนิเมะเรื่อง Dragon Ball ครับ หลายๆ คนน่าจะประหลาดใจนะครับ เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่เคยจับฉลากของ Dragon Ball เลยครับ ต้องสารภาพนะครับ เพราะผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้เลยครับ แต่เนื่องจากว่า line up อันนี้นะครับ ตัวละครน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่ผมรู้จักอยู่บ้างนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะลองจับดูครับ ไม่รู้ว่าจะได้สิ่งที่อยากได้หรือเปล่าครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของฉลากกันดีกว่านะครับ ฉลากหนึ่งล็อตนะครับจะมีทั้งหมด แปดสิบ ใบครับตกอยู่ที่ราคาใบละ แปดร้อยห้าสิบ เยนค่อนข้างแพงทีเดียวครับ และฟิกเกอร์ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นของ Masterlise ทั้งหมดนะครับ บอกได้เลยว่าคุณภาพดีแน่นอนครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันดีกว่านะครับว่าฉลากชุดนี้จะมีรางวัลอะไรบ้างครับ รางวัล A นะครับเป็นฟิกเกอร์ของซุนโกคูนะครับก็จะมีทั้งหมด สอง รางวัลครับ ต่อมารางวัล B นะครับเป็นฟิกเกอร์ของคาเมเซนนินนะครับก็จะมีทั้งหมด สอง รางวัลเหมือนกันครับ รางวัล C นะครับจะเป็นฟิกเกอร์ของซุนโกหังจี้จังนะครับหนึ่งล็อตจะมีทั้งหมด สอง รางวัลครับแล้วก็รางวัล D ครับเป็นฟิกเกอร์ของกิวมาโอนะครับในหนึ่งล็อตจะมีทั้งหมด หนึ่ง รางวัลครับแล้วก็รางวัล E ครับหน้ากากของซุนโกหังจี้จังนะครับซึ่งเป็นจานข้าวได้ด้วยนะครับต่อมารางวัล F เป็น mini figure ก็จะมีทั้งหมด สาม แบบแบบนี้เลยครับต่อมารางวัล G นะครับก็จะเป็น stand อะคริลิกแบบนี้เลยครับก็จะมีหลายตัวละครให้เลือกเลยนะครับต่อมารางวัล H นะครับก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวครับมีทั้งแบบสั้นและก็แบบยาวนะครับในหนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด รางวัลด้วยกันครับแล้วก็รางวัลต่อมานะครับรางวัล I ครับเป็น Visual Board นะครับในหนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด รางวัลครับส่วนนี้นะครับรางวัล last one นะครับเป็นฟิกเกอร์ของโกคูนะครับแต่เป็นคนละสีกันครับใครที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้รางวัลนี้ไปครับและนี่ก็คือ line up ทั้งหมดนะครับของฉลากชุดนี้ครับมีใครอยากได้รางวัลไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมขอแค่ฟิกเกอร์ตัวไหนก็ได้ครับผมดีใจหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่าจะจับจนกว่าจะได้ฟิกเกอร์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปจับฉลากกันดีกว่าครับ
えっと、ドラゴンボールの一番くじ。
えっと、ドラゴンボールの一番くじ。
はい。
はい。何回されます？
ごかいで。
ごかいで。すいません。では、こちらからごまいお願いいたします。
はい。はい。
はい、ありがとうございます。ありがとうございます。F 賞の方、こちらお一つお選びいただいてよろしいですか。はい、ありがとうございます。そしてお次では H 賞の方ですね。こちらお一つお選びいただいてよろしいですかね。
はい。はい。
えっと、にばんで。
にばんで、こちらです。
はい、ありがとうございます。
はい、いたします。で、次、えーと、相性の方ですね。
はい、消滅。じゃあ、いちばんとにばん
にばんと
とごばん。
ごばんで。
はい。
で、こちらごばんです。袋はよろしいですか？
あ、大丈夫です。
お待たせしました。ありがとうございます。
ありがとうございます。すみません。もうごかい追加します。
ドラゴンボールごかいでお願いいたします。
ドラゴンボール。はい。はい。
ありがとうございます。
はい、お願いします。
失礼いたします。H 賞の方ですね。タオルみっつお選びいただけます。
はい。じゃあ、いちばん
いちばん、
とさんばん
さんばん、
とよんばんです。
よんばんで、こちらよんばんと、
はい。
はい、お次さんばんですね。
さんばん、はい、といちばん。
最後こちらいちばんですね。はい、失礼いたします。
はい。じゃあさんばんで。
さんばんで
はい。
失礼いたします。
ありがとうございます。
最後、えーと、B 賞の方。
はい。
B 賞ですね。
あ、はい、ありがとうございます。
全部でごてんございます。
そうですね。こてに入れました。ありがとうございました。
กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับฉลากของผม สิบ ครั้งในวันนี้ครับตอนแรกจับไป ห้า ครั้งไม่ได้อะไรเลยนะครับคิดว่าจะเลิกแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยครับแต่ว่าก็ขอจับเพิ่มอีกสัก ห้า ครั้งนะครับแล้วก็ได้มาจนได้นะครับกับรางวัล B ครับเป็นฟิกเกอร์ Masterlise ของคาเมเซนนินครับแล้วก็ยังได้ minifigure รางวัล F มาอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับต้องบอกว่ายังถือว่าโชคดีอยู่นะครับที่ได้ฟิกเกอร์ตัวใหญ่มาหนึ่งแล้วก็ฟิกเกอร์ตัวเล็กมาหนึ่งครับวันนี้ได้ของรางวัลมาเยอะเลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างแล้วฟิกเกอร์รางวัล B จะมีความสวยงามขนาดไหนไปดูกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่รางวัลแรกดีกว่านะครับรางวัล I ครับเป็น Visual Board นะครับผมได้มาทั้งหมดสี่ลายครับอันนี้ก็จะเป็นลายที่หนึ่งครับ ลายที่สองครับ ลายที่สามครับ แล้วก็ลายที่สี่ครับ ใครรู้จักตัวละครตัวไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้จักตัวละครของ Dragon Ball สักเท่าไหร่ครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล I ทั้งสี่ลายครับ Visual Board ครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล H ครับ รางวัลผ้าเช็ดตัวแบบอาร์ตนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดสี่รางวัล ผมก็ได้มาแบบยาวสี่ลายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลายที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นลายที่สองนะครับ นี่คือภาพด้านหลังครับ อันนี้จะเป็นลายที่สามนะครับ เป็นเหมือนกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยครับ แล้วนี่ก็คือลายที่สี่นะครับ เหมือนเป็นป้ายอะไรสักอย่างหนึ่ง ใครรู้ก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัลผ้าเช็ดตัวแบบยาวทั้งสี่ลายที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับ เป็น mini figure ครับ ก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับ มีทั้งหมดสามตัวละครครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับอาคุมังครับ แล้วก็ตัวที่สองนี่ไม่ได้เขียนชื่อไว้นะครับ ใครรู้ชื่อช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวที่สามเป็นโกคูครับ ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คงเป็นโกคูนี่แหละครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมจะได้ตัวไหนครับ รางวัลนี้มันมีทั้งหมดหกรางวัลนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นฟิกเกอร์อย่างละสองตัวครับ จะได้หรือไม่ได้ครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชุบ เอาเป็นตัวละครที่ไม่รู้จักชื่อเลยครับ แต่คุณภาพเขาค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวลองไปแกะแล้วดูข้างในกันดีกว่าครับ ต่อมาเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ ข้างล่างมีเขียนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับว่าโคเรเดอิคากะคนะโอโจจังนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าคุณภาพของฟิกเกอร์ค่อนข้างทำออกมาได้ดีทีเดียวครับ นี่ครับ ใครรู้จักก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์โอ้ใครรู้จักก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ ว่าตัวละครนี้ชื่ออะไรแล้วมีความสำคัญยังไงนะครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล F Mini Figure ครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัลฟิกเกอร์รางวัล B นะครับของคาเมเซนินหรือว่าผู้เฒ่าเต่าของเรานั่นเองครับ กล่องภายนอกก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ดูหน้าตากวนๆดูดีนะครับ ข้างหลังก็จะบอกนะครับว่ามันมีส่วนที่เป็นกระดองนะครับ และส่วนที่เป็นหน้าก็สามารถเปลี่ยนได้สองแบบด้วยนะครับ จริงๆได้รางวัลนี้มาก็โอเคนะครับ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนหัวได้ครับ น่าจะสนุกครับ เดี๋ยวเราไปแกะแล้วมาดูรีวิวกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วครับ ตัวละครค่อนข้างใหญ่เลยครับ แล้วก็หนักด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีหัวให้เปลี่ยนนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันมีอุปกรณ์เป็นแว่นตากันแดดแบบนี้เพิ่มมานะครับ ซึ่งเราสามารถถอดแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เขาให้มาก็จะเป็นไม้เท้าแบบนี้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่บริเวณมือตรงนี้ได้เลยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีฐานมันก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับ แต่ว่าเขาก็ให้ตัวรองกระดองด้านหลังมาเหมือนกันครับ เราก็ใส่ไว้ตรงข้างหลังเนี่ยครับ ให้มันรองตัวกระดองด้านหลังเอาไว้ก็จะทำให้ตั้งได้มั่นคงขึ้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ Masterlise เขาทำรายละเอียดของมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแววตาภายใต้แว่นตาสีดำนะครับสำหรับคาเมเซนนินหรือว่าผู้เฒ่าเต่าของเรานั่นเองครับ ก็จะมีหนวดออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เหมือนได้ยินว่าจะเป็นตัวละครที่ทะลึ่งด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ใครรู้ก็ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวละครที่ไม่มีผมก็จะเห็นรอยต่อระหว่างหัวกับคอชัดหน่อยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของกระดองด้านหลังครับ บอกเลยว่าใหญ่แล้วก็หนักมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวชุดก็จะเป็นชุดแบบจีนสีเหลืองนะครับ กำลังชูมือข้างหนึ่งครับ ดูรายละเอียดของมือสิครับ เห็นเป็นแบบลายลายมือเลยนะครับ เขาทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีครับ ข้างหลังเป็นไงครับ โอ้ ก็จะมีเป็นลายของนิ้วแล้วก็มีเล็บชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของไม้เท้าแล้วก็ที่จับไม้เท้านะครับ นี่ครับ ขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับกำลังทำท่านั่งยองๆอยู่ครับ กับรองเท้าแบบจีนแบบนี้ครับ สวยมากๆเลยนะครับ ทั้งสีทั้งขนาดครับ แล้วก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่แว่นตากันนะครับ พอใส่ออกมาแล้วก็จะดูทะเลนทะเลนกวนๆมากกว่าเดิมอีกครับ ทุกคนชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ แบบมีแว่นตาหรือแบบไม่มีแว่นตาครับ นี่เราจะมันพักไว้ข้างบนแบบนี้ก็น่าจะได้เหมือนครับ เนี่ยครับ แต่ผมชอบแบบใส่แว่นตามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะโชว์แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงแล้วกันนะครับ นี่ครับ figure มีความใหญ่นะครับ แล้วก็สเกลจะไม่เหมือนกับ figure ทั่วๆไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสเกลที่ทำออกมาได้ใหญ่กว่า figure ของคนปกติทั่วไปนะครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล B ครับ เป็น figure ของคาเมเซนนินหรือว่าผู้เฒ่าเต่าครับ ความสูงของ figure นะครับ จนถึงหัวจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกเซนติเมตรครับ แต่ถ้าถึงปลายนิ้วด้านบนก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเซนติเมตรครับ แล้วนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลาก สิบ ครั้งในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบรางวัลไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจับฉลากของ Dragon Ball ครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครชอบดูผมจับฉลากของการ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ใครชอบดูผมจับฉลากรีวิว figure แปลอนิเมะหรือว่าเปิดการ์ดต่างๆเนี่ยก็กดติดตามได้เลยนะครับ เพราะว่าก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย